สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายต้อมเข้าครัว วันนี้ต้อมครัวนำมะเขือยาวไปทำอาหารนะครับเพื่อน จะทำเมนูอะไรติดตามชมนะครับ
นี่สวยๆเลยนะครับเพื่อน นี่
ว้าว
นี่ มะเขือยาวครับ นี่นะครับผม ผลผลิตที่เราเก็บ เราปลูกไว้ได้กินแล้วนะครับเพื่อน เย่ๆ ต้นหนึ่งนะครับเพื่อน เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้มีนะครับ นี่นะครับ ก็เก็บเหมือนกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผลผลิตของเรา ก็จะใส่มะเขือที่เราชุบไข่ไว้เลยนะครับผม นำไปทอดเลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับเพื่อน สุกแล้วนะครับผม
ว้าว
เราจะตักสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ สีเหลืองทองน่ารับประทานมากเลยนะครับ ครับผม ชุดที่สองนะครับเพื่อน ก็ตักสะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ
นี่นะครับเพื่อน เสร็จแล้วนะครับผม กับเมนูมะเขือยาวชุบไข่ทอด สูตรของนายต้อมเข้าครัว ที่นำมะเขือยาวที่เราปลูกไว้ในบ้านมาทำอาหารแล้วนะครับเพื่อน นี่โห น่ารับประทานไหมเอ่ย ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องยูทูบของนายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับ ที่ไม่พลาดเมนูดีๆในการนำเสนออาหารนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ